อันนี้เล่นเล่นหุ้นเล่นหุ้นเนี่ย หุ้น on the road
หุ้นกัน
ตลาดหุ้น ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางตลาดหุ้นนะ
ทางทางนี้เลยเว้ย
ฮะ
ทางทางเลย
อ่าไม่มีตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องไป สังเกตดูเลนที่รอวิ่งตรงนะ จะถูกเลนที่เลี้ยวสองสองฟากนี้ฟากนี้กับฟากนี้ขนาบบล็อกเอาไว้ ป้องกันการฝ่าไฟแดง
เพราะว่ามันชอบผ่าไฟแดงเว้ย
อันนี้พอเลนตรงวิ่งอันนี้เลนตรงอันนี้เลนตรงเลนเลี้ยวสองเลนจะถูกบล็อกไว้